สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนนก็จะมาสอนทุกคนนะคะใช้แอปพลิเคชันหารูปภาพนะคะที่ชื่อว่า Pinterest ค่ะ มันใช้ยังไงหรือว่ามันมีหน้าตาแบบไหนนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้กัน ก่อนอื่นนะคะแนนอยากให้ทุกคนเนาะโหลดแอปพลิเคชัน Pinterest มา มันจะเป็นสัญลักษณ์นะคะเป็นรูปตัว P สีแดงค่ะ เริ่มต้นเลยนะทุกคน Pinterest เนี่ยเอาไว้ทำไม Pinterest นะคะเอาไว้สำหรับหารูปภาพพื้นหลัง หารูปภาพสวยงามที่เราต้องการเอาไปแต่งต่อใช่ไหมคะ หาคำขอบคุณลูกค้า หาสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งใน Pinterest มีทุกอย่างเบ็ดเสร็จเรียบร้อย อย่างแรกเนาะที่แนนอะชอบเอามาแต่งรูป ก็คือพวกคำขอบคุณลูกค้าที่ข้างหลังมันจะเป็น background ที่โปร่งแสง วันนี้เดี๋ยวจะลองหาให้ดูนะ สมมุตินะคะเราต้องการบอกลูกค้านะคะว่าขอบคุณลูกค้าสำหรับออเดอร์เนาะเรามีรูปภาพสินค้าที่เราถ่ายแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะเอาคำน่ารักน่ารักเนี่ยไปใส่เนาะอ่ะแนนจะเริ่มหาให้ดูเลย วิธีการนะคะที่เราจะหาหรือจะกดพิมพ์นะคะให้ไปดูที่ลูกศรที่มันเป็นเหมือนแว่นขยายตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราพิมพ์ไปเลยค่ะว่าเราต้องการจะใส่อะไรเช่นแนนนะคะ จะหาคำว่าขอบคุณ จะใช้คำว่าขอบคุณ อ่ะ ลองดูพิมพ์คำว่าขอบคุณ เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะว่ามันจะมีขึ้นมาเยอะมากๆที่เป็นคำว่า thank you thank you thank you ขอบคุณครับเนี่ย แต่เวลาที่เราอยากได้สมมติเราอยากได้คำขอบคุณที่พื้นหลังมันเป็นสีใสๆใช่ไหมส่วนมากมันจะเป็นสติกเกอร์แบบนี้ค่ะ ลองกดเข้าไปดูนะ ลายน้ำมันเรียกว่าเป็นลายน้ำข้อความ เนี่ยทุกคนเห็นไหม ขอบคุณที่อุดหนุนรับยอดแล้วนะคะ ลูกค้าน่ารักโอนไวมาก คือเราอะแล้วเราก็สามารถกดเข้าไปดูเรื่อยๆเลยนะว่าในแต่ละรูปที่เราเห็นมาเนี่ยมันมี subset หรือว่ามันมีกลุ่มของมันยังไงอีก สมมุติแนนพิมพ์คำว่ากดเข้ามาที่คำว่าขอบคุณที่อุดหนุนรับยอดแล้วนะคะ เนี่ยในนี้มันก็จะมีอีกรักนะเต้าลูกค้ารับยอดแพ็คทันทีเนี่ยทุกคน แล้วสมมุตินะคะว่าเราอยากได้แล้วใช่ไหมเราจะเอาคำนี้ เราจะเอารูปนี้ก็กดเข้าไปอีกทีนึงค่ะ มันจะมาเป็น Google Drive ก็คือเป็นกลุ่มที่เยอะมากๆ คือในกลุ่มของรูปภาพนั้นๆน่ะ มันก็จะมีเพื่อนๆมันน่ะตามมาอีกเยอะเลย ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดนะคะ ก็ไปที่รูปภาพนะคะ กดไปที่รูปภาพมันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะทุกคน ให้กดค้างที่รูปภาพแบบนี้เลยค่ะ แล้วกดคำว่าเพิ่มไปยังแอปรูปภาพ เท่านี้เองค่ะทุกคน เราลองดูนะคะว่าเราจะไปแต่งยังไงต่อ สมมุติว่าเราจะแต่งใน InShot เนาะ กดเข้าไปที่ InShot นะคะ เลือกรูปภาพที่เราต้องการ สมมุติเรามีรูปสินค้าแล้ว เป็นรูปตัวนี้ก็ได้ค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะ แล้วเราต้องการพิมพ์บอกเขาว่าขอบคุณลูกค้า กดเข้าไปเพิ่มรูปภาพเลย นี่ทุกคนมันจะเป็นรูปภาพที่ไม่มี background พื้นหลัง วิธีดูนะคะว่ารูปไหนมี background หรือไม่มี background จำเลยค่ะว่าถ้ารูปที่มันเป็นตัวหนังสือเฉยๆโดยที่ไม่มี background พื้นหลังมันจะเป็นตารางแบบนี้ พื้นหลังมันจะเป็นตารางแบบนี้นะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็ กดเข้าไปเลยค่ะ Drive Google เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น background ที่มันเป็นตารางแบบนี้ แสดงว่ามันเป็นแบบโปร่งแสง สามารถเอาไปแต่งต่อได้นะคะ โดยที่มันจะไม่ทับรูปภาพของเราทุกเห็นไหม สินค้าขายดีมีคุณภาพแบบนี้ น่ารักมากๆ ซึ่งมันอาจจะสวย มันจะสวยกว่าการที่เรานะคะ ไปพิมพ์ตัวหนังสือธรรมดาเนาะ เพราะว่าอันนี้เขามีลูกเล่นมาให้เราแล้ว จะเซฟรูปภาพนะคะ กดไปที่รูปภาพแล้วเพิ่มไปยังแอปรูปภาพค่ะ แบบนี้ สมมุติแนนไม่อยากได้คำนี้นะคะ กด X ออกไป แล้วก็ใช้คำนี้แทน ทุกคนเห็นไหมว่ามันสวยมากแบบนี้ ง่ายๆเลย อย่างแรกสอนไปแล้วนะคะ วิธีเอารูปคำขอบคุณหรือว่าลายน้ำขอบคุณลูกค้ามาเนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อยากหาพื้นหลัง พิมพ์คำว่าอะไรดี ลองพิมพ์คำว่าพื้นหลังก็ได้ถ้าใครนะคะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะเนี่ยทุกคน พื้นหลังมันมีหลายแบบมาก เป็นธรรมชาติหรือเปล่า เป็นทะเล เนี่ย พอเรากดไปที่รูปรูปหนึ่งนะคะ มันจะตามเพื่อนๆมันมาอีกเยอะเลย แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็สมมุติว่าอยากได้แบบสีพื้นธรรมดาธรรมดาใช่ไหมอย่างเช่นตัวอย่างนี้ เนี่ยทุกคน แล้วมันก็จะตามเพื่อนๆที่หน้าตาคล้ายๆมันมาเนาะ วิธีดาวน์โหลดก็เหมือนกัน สมมุตินะคะว่าเราชอบรูปนี้ กดเข้าไปที่รูปนี้เลยค่ะ รูปเมื่อกี้ที่เราเนี่ย แล้วมันก็จะตามเพื่อนๆมันมาอีกเยอะเลยถูกไหม สมมุติว่ามันขึ้นมานะคะ เป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหม เฮ้ย แล้วเราต้องการแล้วล่ะว่าเป็นรูปนี้ ทุกคนก็กดไปที่รูปภาพเหมือนเดิม กดค้าง แล้วกดบันทึกไปยังแอปรูปภาพแบบนี้ค่ะ รูปภาพนั้นน่ะ มันก็จะไปโชว์อยู่ที่ รูปภาพของเรา อัลบั้มของเราโหลดมาได้แล้วง่ายมากๆ วิธีการก็คือกดค้างไปที่รูปภาพให้มันเด้งลิงก์มาว่าเพิ่มไปยังแอปรูปภาพ เรากดไปดูอัลบั้มสิ นี่ไงทุกคนโชว์มาแล้ว จะบอกเลยนะว่าการที่เรานะคะ รู้จักแอปเล็กๆน้อยๆหรือว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการหาสิ่งต่างๆ เพื่อเอามาแต่งรูปเราเนี่ย จะบอกว่ามันทำให้เรานะคะ สามารถแต่งรูปได้สวยกว่าคู่แข่งเยอะเลย ถูกต้องไหม แล้วใครอยากได้รูปอะไรอีก สมมุตินะคะว่าอยากได้ไอคอนไลน์ไปแต่งว่าช่องทางการชำระเงินนะคะ เป็นแบบไหนเนาะ สมมุติว่าเราอยากได้ ช่องทางการชำระเงินที่เป็นธนาคารไทยพาณิชย์ เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะว่าธนาคาร โลโก้ ทุกคนเห็นไหมว่ามันขึ้นมาเยอะมากๆ นี่นะคะทุกคนเราอยากได้รูปนี้เนาะเพื่อเอามาใส่เป็นแต่งเป็นช่องทางการชำระเงินใช่ไหมคะ เราก็กดเข้าไปเลย เพิ่มไปยังแอปรูปภาพ แล้วเราก็ลองเอามาแต่งเพิ่มเนาะลองแต่งใน InShot เนี่ยล่ะ สมมุตินะคะว่าเรา ได้รูปพื้นหลังเมื่อกี้ที่เราเซฟมาแล้วแหละ นี่ เราลองหมุนมันก่อน แล้วเราจะเอาธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ มาใส่เป็นช่องทางการชำระเงิน นี่ช่องทางการชำระเงินนะคะ ช่องทางการชำระเงินมาแล้ว แล้วเราก็กดเพิ่มรูปภาพเลยค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมาเป็นโลโก้ธนาคารไทยพาณิชย์ วิธีการเราก็แค่พิมพ์ไปว่าธนาคารไทยพาณิชย์ วิธีการใช้ InShot น้องแนนสอนไปแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่คล่องเนาะลองไปเรียนซ้ำดูนะทุกคน อันนี้แนนจะเขียนเป็นธนาคารไทยพาณิชย์เป็นสีม่วงดีกว่า ชายแดนก็เอาเป็นสีขาวก็ได้ หรือว่าสีดำก็ได้ อันนี้แล้วแต่ใครชอบเลยนะคะ วิธีการแต่งได้หมดเลย เนี่ยทุกคนแล้วเราก็ใส่เลขบัญชี เลขบัญชี แล้วก็ใส่ชื่อ อันนี้แนนแต่งให้คร่าวๆก่อนนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่า Pinterest มันมีทุกอย่างที่เราต้องการ มีรูปทุกรูปที่เราต้องการ เช่นเราอยากได้รูปอาหารอะสมมุติเราอยากได้รูปอาหาร เนี่ยเห็นป่าวว่ามันขึ้นมาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้ข้าวมันไก่ แล้วเราก็สามารถเฉพาะเจาะจงไปได้อีกนะคะ ข้าวมันไก่ สมมุติเราอยากได้ข้าวมันไก่ เนี่ยขึ้นมาเพียบเพียบเพียบเลย เพราะว่าในนี้มันมีรูปทั้งจากประเทศไทยแล้วก็จากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวเลือกให้เพื่อนๆเยอะมากๆนะคะ ที่อยากให้ทุกคนเอาไปใช้กันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องไปลองดูนะคะว่าเราอยากได้รูปอะไร สมมุตินะคะว่าทุกคนคิดไม่ออกแหละว่าเฮ้ยฉันอยากแต่งรูปหรืออะไร สามารถคอมเมนต์มาได้ในนี้นะคะ แล้วแนนจะมาพิมพ์แนะนำให้ว่าควรพิมพ์หาด้วยชื่ออะไรสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาชมคลิปนี้กันด้วยนะคะ รับรองว่ามีประโยชน์มากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ